สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะพี่น้องก็มาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดรัชนกให้เปิดต่อด้วยแนวทางม้าวิ่งต่อด้วยบ้านไผ่เมืองพล ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดรัชนกกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1กรกฎาคมเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวล่าง61กับ2ตัวบน7117นะพี่น้องเข้าข้างล่างตรงๆเนาะจ้ะ61 2ตัวบนก็71เนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16กรกฎาคมกันต่อเลยซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กรกฎาคมแนวทาง2ตัวบนล่างแอดรัชนกเพิ่นก็ได้ให้59 50 51 52 89 80 81 82 69 60 62 79 70และ72เด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดรัชนกเนาะจ้ะให้เขามาแล้วงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องก็แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้ตามต่อกันเนาะจ้ะมักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องมาต่อกันที่แนวทางของม้าวิ่งกันต่อเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กรกฎาคมงวดนี้ม้าวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลัก1ซึ่งก็คือ15และ18 3โตเม็ดเดียวเพิ่นให้218เด้อพี่น้องเด้อ15และ18 3โตเม็ดเดียว218ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างเพิ่นก็ให้วิ่งล่างที่หลัก4ซึ่งก็คือ43และ47วิ่งล่างหลัก4 43และ47เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสายวิ่งก็จัดไปเด้อจ้ะบน1ล่าง4นะพี่น้องมาวิ่ง ก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้ตามต่อเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลข ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะจ๊ะไปต่อกันที่แนวทางของบ้านไผ่เมืองพลแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้มาชุด2ตัวบนล่าง8หางนะพี่น้องซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข46 56 86 96 47 57 87และ97เด้อจ้ะแนวทางบ้านไผ่เมืองพลชุด2โตบนล่างก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะก็ตามต่อกันเลยนะพี่น้องเนาะแนวทางบ้านไผ่เมืองพลแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขเบิงเนาะพี่น้องว่าผู้ใดให้คือกันแน่เนาะจ้ะแล้วก็พิจารณาเอาไปซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องและก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า